การเปลี่ยนแปลงระหว่างปัจจุบันและปี 2025 สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 โดยแดเนียล สครันตัน เราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราได้ปรับเทียบพลังงานที่เราส่งให้กับคุณใหม่เนื่องจากคุณสามารถจัดการได้มากกว่าที่คุณเป็นเมื่อไม่กี่ปีก่อนคุณได้รับประสบการณ์การอัปเกรดจักรรากที่เริ่มต้นโดยแม่ธรณีของคุณและเธอได้ขยายขีดความสามารถของคุณในแง่ของสิ่งที่คุณจะได้รับจากอาณาจักรที่สูงกว่าเธอยังช่วยให้คุณทำความสะอาดและกำจัดจักรรากเหล่านั้นด้วยพัลส์ที่ถูกส่งขึ้นมาจากแกนกลางของเธอ เราต้องการให้คุณเข้าใจว่านี่เป็นความพยายามของกลุ่มและทุกคนก็มีบทบาทของตนเองและเรายังต้องการให้คุณรู้ว่าคุณได้รับความช่วยเหลืออยู่เสมอและความช่วยเหลือเพิ่มเติมก็มาอยู่เสมอคุณตั้งใจจะสัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกและทำเช่นนั้นโดยมีการต่อต้านน้อยที่สุดดังนั้นเมื่อมีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณในร่างกายของคุณเราขอเชิญคุณให้ข้อสรุปแรกคือคุณกำลังได้รับการอัปเกรดหรือคุณกำลังเคลียร์อะไรอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกและไม่ต้องกังวลว่าสิ่งต่างๆจะแย่ลงสำหรับคุณทางร่างกายให้คิดเสมอว่าคุณกำลังผ่านเหตุการณ์การรักษาและอาจเจ็บปวดและไม่สบายใจและมันจะทำให้คุณก้าวไปสู่ระดับต่อไปของการขยายจิตสำนึกของคุณได้ง่ายขึ้นมากคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะกังวลและใช้ชีวิตด้วยความกลัวแต่สิ่งเหล่านี้เป็นวิธีการที่คุณเติบโตมาคุณถูกเลี้ยงดูมาโดยให้ความสำคัญกับความอยู่รอดของคุณมากกว่าวิวัฒนาการของจิตสำนึก แต่บัดนี้เป็นเวลาที่วิวัฒนาการของจิตสำนึกของคุณจะใช้พลังงานที่มีอยู่สำหรับคุณมากขึ้นมันสำคัญกว่ามากที่คุณต้องรู้ว่าแท้จริงแล้วคุณเป็นใครและเป็นใคร มากกว่าการที่คุณจะต้องอยู่รอดให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่แน่นอนว่านั่นคือสิ่งที่พ่อแม่ครูและสังคมของคุณต้องการสำหรับคุณและตอนนี้คุณต้องละทิ้งแนวโน้มที่น่าเป็นห่วงเหล่านั้นที่ผู้ที่มาก่อนคุณผลักไสมาสู่คุณ บัดนี้พวกมันมีความหมายดีและแน่นอนว่ามีช่วงหนึ่ง ที่อายุขัยสั้นกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มากแต่คุณสามารถ ผ่อนคลายได้เพราะคุณถูกกำหนดให้เจริญเติบโตที่นั่นและยังคงอยู่ในร่างกายของคุณต่อไปเพื่อที่คุณจะได้สัมผัสวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงและท้ายที่สุดการเปลี่ยนแปลงของคุณและท้ายที่สุดการเปลี่ยนแปลงของคุณไปสู่ช่วงความถี่มิติที่ 5 คุณยังได้รับความช่วยเหลือจากไกด์ของคุณเพื่อปรับตัวให้เข้ากับพลังงานความถี่สูงที่เราสามารถส่งให้คุณได้ในขณะนี้และไกด์ของคุณก็ช่วยเหลือด้วยการเปิดจักรมงกุฎของคุณและโดยการปรับเทียบสนามพลังงานของคุณใหม่ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงที่เหลือของปี 2567 นั้นงดงามมากและคุณจะดีใจที่คุณติดอยู่ตรงนั้นผ่านความรู้สึกไม่สบายและแม้กระทั่งความเจ็บปวดคุณจะมีความสุขที่คุณวางใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดีและคุณจะมีความสุขที่จะก้าวขึ้นสู่ระดับต่อไปของจิตสำนึกที่รอคุณอยู่ภายในสิ้นปีปฏิทินนี้เรารู้สึกตื่นเต้นมากสำหรับคุณและตื่นเต้นมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้ร่วมกับคุณ เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ